เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องถนนค่ะคุณผู้ชม เป็นคนขับรถบรรทุกเนี่ยไปโต้เถียงกับตำรวจทางหลวงนะคะ เนื่องจากตำรวจเนี่ยเห็นว่าอีกฝ่ายขับรถลักษณะแบบแช่ขวา เลยจะขอเรียกตรวจใบขับขี่ค่ะ จนนำมาสู่การปะทะคารมกันเกิดขึ้น ท่ามกลางคำถามว่าตำรวจยังสามารถยึดใบขับขี่ได้อยู่หรือไม่ ติดตามจากรายงานเลยค่ะ
เฮ้ยผมไม่ให้ยึดนะ
ไอ้ข้องใจอะไรเปล่า
ผมไม่ได้ข้องใจอะไร
ฮะเดี๋ยวไปตู้
ทำไม
เดี๋ยวไปตู้
จับข้อหา คุณจะเอาไปกับออกไปสั่งก็ออกมา
ยังมาชี้บอกให้ผมไปจับคุณทุกคนนี้มันติดอะไรอ่ะ
ก็ผมชี้ให้ดูว่ามัน
แล้วมันเรื่องอะไร
แล้วมึงเรื่องอะไรเนี่ย
ชายคนขับรถบรรทุกคันนี้ถูกตำรวจทางหลวงเรียกตรวจ เพราะสังเกตเห็นว่าขับรถแช่ช่องทางด้านขวาระหว่างตรวจข้อมูลในบัตรประชาชนก็อัดคลิปตั้งคำถามเดือดว่าถ้าข้างหน้ามีรถจอดอยู่ในช่องทางซ้ายจะให้แซงอย่างไรก่อนจะได้คำตอบแบบนี้
ผมถามหน่อยข้อหาไม่ชิดขอบทางด้านซ้ายเนี่ย ไม่ต้องแซงใช่ไหมรถไม่ต้องแซงใช่ไหม
แล้วเมื่อกี้คุณวิ่งมาคุณไม่ได้แซงนะ
คุณเห็นหรือเปล่าว่ารถเลนซ้ายเนี่ยมันต่อตูดกันมาผมเห็นแล้วเพราะมันเห็นคุณจอดตรงนี้ไง
ก็แค่นั้นไง
แล้วผมไม่ต้องแซงเหรอ ผมถามว่าคุณไม่ต้องแซงเหรอขับรถอ่ะ
ทำไมอ่ะ
แล้วเวลาแซงทำไงอ่ะกระโดดข้ามไปหรือไง
กระโดดดิ
พูดง่ายว่ะ
ฝ่ายหนึ่งหัวร้อนอีกฝ่ายก็ควบคุมอารมณ์ไม่ได้นำมาซึ่งการท้าทายอย่างดีที่เรื่องนี้ไปจบกันที่ตู้ตำรวจจราจรทางหลวงแต่ก่อนไปทิ้งระเบิดอีกลูกให้คาใจโซเชียลเล่นๆตำรวจยึดใบขับขี่ได้หรือไม่ จากปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นในคลิปต้นเรื่องนะครับจนกลายเป็นดราม่าในโลกโซเชียลวันนี้ครับผมจะพาไปหาคำตอบที่หลายคนสงสัยแบบชัดๆจากกองบังคับการตำรวจทางหลวงครับ
พบการกระทำผิดหรือว่าพบผู้ขับขี่ที่ มีคุณสมบัติไม่พร้อม หรือว่ามีคุณสมบัติต้องห้ามในการขับขี่เช่น เมา ไม่ได้สติมาเลยเงี้ยก็สามารถยึดใบขับขี่ได้ แต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยก็จะไม่มีการยึดกันแล้ว การยึดก็คือ แจ้งกับผู้ขับขี่ว่าตำรวจจะ เก็บใบขับขี่ไว้ แล้วก็นำใบขับขี่เนี่ยไป เก็บไว้ที่สถานี อันนี้ไม่ยึดอยู่แล้ว อันนี้เป็นการเรียกมานะครับ เพื่อตอนแรกตั้งใจว่าจะมากรอกข้อมูลเพื่อจะออกใบสั่งแต่
อีกคำถามคาใจหากถูกเรียกตัวเข้าตู้จราจรแบบนี้จะไม่ใช่การพาตัวไปเรียกสินบนเช่นนั้นหรือเรื่องนี้รองผู้บังคับการตำรวจทางหลวงชี้แจงเช่นกันยุคสมัยนี้มีกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานดังนั้นการกระทำของตำรวจทางหลวงนายดังกล่าวแม้จะไม่มีเจตนาเรียกรับเงินแต่พฤติกรรมไม่เหมาะสมก็ถูกว่ากล่าวตักเตือน
ก็ยอมรับนะครับว่าการใช้คำพูดอาจจะไม่เหมาะสม การควบคุมอารมณ์ก็ยังไม่ค่อยดีได้ เรียกมาอบรมแล้วทางหัวหน้าสถานี ก็แจ้งว่า ได้มาอบรมการใช้ คำพูดคำจากับประชาชนนะครับ การควบคุมอารมณ์ต้องให้มันดีกว่านี้
ยุคนี้มีทั้งกล้องวงจรปิดทั้งคลิปมือถือช่วยตรวจสอบซ้ำใครทำอะไรไม่ดีไว้ปิดให้มิดคงยากศักดานิทรัพย์ถ่ายภาพพิธพงษ์จตุรพิธพรทีมข่าวอาชญากรรมสนามข่าว7สีรายงาน
มีหมดจับภาพได้หมดนะคุณผู้ชม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ